แล้วนะคะ
อืม
ตัวเลขที่น่าสนใจที่ดิฉันเจอเนี่ยก็คือเรื่องของ
ค่ะ
เอ่อ เว็บบนมือถือ
ค่ะ
เว็บบนมือถือ ซึ่งเมื่อ เมื่อสักครู่ตอนช่วงครึ่งแรกนี่คุณศิษสุดาก็พูดถึงว่าเดี๋ยวนี้คนหันมาใช้เว็บบนมือถือค่อนข้างเยอะนะคะ
ค่ะ
ซึ่งตัวเลขเนี้ยเขาบอกว่าจากถ้าเทียบนะคะ ถ้าเทียบจากปี สองพันแปด ถึง สองพันเก้า เนี่ย ตัวเลขคนที่ใช้โมบายเว็บที่เพิ่มขึ้นเนี่ย เอ่อ ผู้หญิงเนี่ยเพิ่มขึ้น สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือ
ค่ะ
สองพันเก้า เนี่ยใช้มากกว่า สองพันแปด สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ผู้ชายเนี่ยใช้เทียบปี เอ่อ สองพันเก้า กับ สองพันแปด เนี่ย ผู้ชายใช้เนี่ยเพิ่มขึ้นแค่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
อืม
เออ ก็จะทำให้เราเห็นได้ว่า เอ่อ จำนวนผู้หญิงที่เริ่มเข้ามาใช้โซเชียลมีเดียไม่ว่าจะแบบอ่านะผ่านทางคอมพิวเตอร์นะคะ
ค่ะ
แล้วตัว mobile เองเนี่ยก็เริ่มเยอะนะ เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆจากตัวเลขที่เราเห็น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงบอกว่าผลิตภัณฑ์ไหนก็ตามเนี่ยที่ target ลูกค้าที่เป็นผู้หญิงเนี่ยนะ ถ้าคุณวางกลยุทธ์ดีๆใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากเลยทีเดียว
อืม อืมค่ะ
นะคะ ก็ดูตัวอย่าง ดูตัวอย่างจากสิ่งที่เราเห็นตรงเนี้ยนะคะ แล้วก็เอาไป
ค่ะ
เอาไปประยุกต์ใช้กัน
จริงๆ ถ้าเทียบกับการทำการตลาดแบบดั้งเดิมนะคะคือฉันตอนเป็นนักเรียนเนี่ย
ค่ะ
เคยไปรับจ้างแจก free sampling
ค่ะ
เลยทำให้รู้กลยุทธ์จริงๆ เรื่องนี้เคยเล่าหลายครั้งแล้วนะคะ
ค่ะ
เท่าที่จัดในรายการเรื่องนี้ในรายการวิทยุมาเนี่ย
ค่ะ
คือเวลาเขาแจก free sampling เนี่ย ดิฉันก็ได้รับการอบรมมาว่า เอ่อ ให้แจกผู้หญิงแล้วก็ให้แจกผู้หญิงที่ดูแล้วเป็นแม่บ้าน
ผู้หญิงก่อนอ่ะ ช่วงอายุทำงาน
เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยเขาจะเป็นคนที่มีอิทธิพลในการซื้อของเข้าบ้านคือบังเอิญของที่ดิฉันแจกตอนนั้นมันจะเป็น free sampling ของยาสระผมหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ
อ๋อเป็นแม่บ้านอ่ะ อ่า เป็นของใช้ในบ้าน อ่า ค่ะ
เขาบอกว่าคนเป็นคนที่มีอิทธิพลในการเลือกเนี่ยคือผู้หญิงคือแล้วคนที่ได้รับแจกอะที่เป็นผู้ชายเขาก็จะงงว่าทำไมไม่แจกเขาไง
เลือกอ่า ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า
อ่า
สมมติเราไปยืนแจกที่หน้าประตูห้างเงี้ย
<chuckles> ค่ะค่ะ
ทุกคนที่เดินผ่านก็จะได้หมด แต่ผู้ชายก็จะงงว่าทำไมไม่แจกเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
จะไม่ได้อ่าค่ะ
เพราะว่าเราถูกกำชับมาว่าให้แจกให้ไปตรงกลุ่มตัวอย่าง
ค่ะ
แต่พอมายุคนี้มันเป็นยุคดิจิตอลแล้วเนี่ย
ค่ะ
บางครั้งการลงโฆษณาการอะไรอย่างเช่นลงโฆษณาใน
ค่ะ
Facebook เนี่ย
ค่ะ
เราก็เลือกเพศได้ มันก็มันก็คือเช่นเดียวกันกับแบบเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ อ่า เหมือนกันค่ะเหมือนกัน
แต่ว่าสมมติถ้าย้อนกลับไปตอนดิฉันแจก free sampling ดิฉันอาจจะให้ผู้ชายก็ได้ คือมันมันไม่ไม่เที่ยงตรง แต่ดิจิตอลเนี่ย
อ่า
มันจะเที่ยงตรงตามข้อมูลที่เขากรอกมาใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ
อืม
นะคะ ซึ่ง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยที่บอกว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นคนที่ เอ่อ มี เหมือนกับว่ามีอิทธิพลในการตัดสินใจซื้อของในบ้านเนี่ยดิฉันว่าจริงนะเพราะทุกวันนี้เนี่ยในบ้านดิฉันเนี่ยคุณแม่เป็นคนช้อปปิ้งซื้อของเข้าบ้านนะ
ค่ะ อืมอืม
กระดาษทิชชู่คืออย่างของแบบ basic ที่แบบว่าไม่คือไม่ไม่ใช่แบบครีมทาหน้าของเราหรืออะไรที่แบบว่ามันจะเฉพาะเจาะจงเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเป็นของ basic basic แล้วเนี่ยก็จะคุณแม่เป็นคนซื้อไม่ใช่คุณพ่อนะอ่า
ค่ะ อืม
อะไรอย่างนั้นเป็นต้น นะคะ ก็อันนี้จะทำให้เราเห็นว่า เอ่อกลุ่มที่เราจะ target นะคะมีความสำคัญในการในการที่เรามองว่าเราจะวางกลยุทธ์ไปทางไหนนะคะแล้วก็
อืม ค่ะ
เอ่อณปัจจุบันนี้ก็ก็ทำให้เห็นมุมนะคะว่าเขานำโซเชียลมีเดียมาใช้ในการตลาดแม้กระทั่งบริษัทใหญ่ๆเนี่ยนะก็นำโซเชียลมีเดียมาใช้แล้วก็
ค่ะ อืม
ผสมกันระหว่างโซเชียลมีเดียที่แบบใหม่มากๆอ่ะอย่างเช่นแพลตฟอร์มที่เป็นอ่ะอย่าง Facebook หรือ Twitter นะคะ
ค่ะ
บวกกับโซเชียลมีเดียที่ค่อนข้างจะเรามองว่าอาจจะเกิดมาก่อนอย่างเช่นตัวบล็อกเป็นต้นนะคะก็นำมาผสมผสานมาใช้ด้วยกันได้เป็นอย่างดีนะคะทีนี้ถ้าธุรกิจของคุณเนี่ยมี
อืม ค่ะ อืม
business model ที่ที่อ่า target กลุ่มผู้หญิงนะคะแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่คุณมั่นใจว่าดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้สิ่งที่พูดมาเนี่ยคือใช้ได้เลยเอาไปใช้ได้เลยนะคะโดยที่ไม่ต้อง
อืม
apply มากก็คือเหมือนกับค่อนข้างตรงประเด็นเลยทีเดียวนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม สรุปแล้วแนะนำไปกี่เว็บคะวันนี้
ก็ วันนี้เนี่ยจริงๆมีอยู่ สองสาม เว็บคุณศรีสุดาขึ้นหนึ่งเว็บใช่ไหมคะมีมีอีกสองสองเว็บนะที่ดูแล้วน่าสนใจเหมือนกันนะคะเอ่อคนคนที่เขียนบล็อกคนนี้เนี่ยชื่อทาวินะคะ T A V I แล้วก็เอ่อเจวินสันนะคะ G E V I N S O N นะคะเอ่อทาวิเจวินสันคนนี้อายุแค่สิบสามเอง
ค่ะ
คุณศรีสุดาแล้วก็เขาเนี่ยได้มีโอกาสไปนั่งแถวหน้าคู่กับแบบแอนนาวินทัวร์เจ้าแม่แบบอ่านะของบรรณาธิการของนิตยสารโวกนะคะ
ค่ะ
ในแฟชั่น New York Fashion Week ที่ผ่านมานะคะซึ่งบรรดาดีไซเนอร์ดังๆเนี่ยก็เริ่มจะเชิญคนที่เขียนบล็อกที่มีอิทธิพลนะคะ
ค่ะ อืม
บล็อกเกอร์เนี่ยสไตล์สไตล์บล็อกเกอร์เนี่ยเริ่มมีอิทธิพลในวงการแฟชั่นมากๆใน New York Fashion Week เนี่ยถือว่าเป็นแฟชั่นโชว์ที่ค่อนข้างใหญ่
ค่ะ อืม
นะคะในในทวีปอเมริกา
ค่ะ
เอ่อก็เนี่ยจะได้มีคนที่เขียนบล็อกดังๆเข้าไปนั่งด้วยนะคะไปนั่งเพื่อที่จะเอามา
อืม
apply เอาเอาเสื้อผ้านะที่อยู่บนแคทวอล์กเนี่ยมา
ค่ะ
apply นะคะซึ่งเขาบอกว่าสูตรสำเร็จนะสูตรสำเร็จของคนที่เป็น
ค่ะ
style blogger เนี่ยเหมือนกับว่าเอ่อไม่ใช่ว่าแบบเขาให้สูตรสำเร็จของคนที่ว่าจะไปแต่งตัวอย่างไรนะคะแต่เหมือนกับว่าให้ไอเดียมากกว่า
ค่ะ อืม
นะเป็นการให้ไอเดียคนว่าโอเคการที่คุณจะ mix and match หรืออะไรแล้วออกมาดูดีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ก็จะทำได้อย่างไรอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
อืมค่ะ
ทีนี้เนี่ยหัวข้อที่ตอนแรกดิฉันเรียน เข้ามาอ่านเนี่ยเนื่องจากว่าเขาขึ้นหัวว่า the most fashionable woman in cyberspace
ค่ะ
นะคะดิฉันก็เลยเออก็ก็เนี่ยค่ะบรรดาบรรดาสไตล์สไตล์บล็อกเกอร์ที่พูดมานี้เป็นต้นนะคะ
ใครคะ <chuckles> เหล่า เหล่านี้ใช่ไหมคะ อืม
ก็นี่แหละเขาก็ได้รับการยกย่องว่าเป็น most fashionable woman in cyberspace นะคะ
ค่ะ อืม ของเราก็ ก็มีเหมือนกัน ของเราก็มีเยอะนะคะ
อืม
คนที่เขาตามอยู่เขาก็จะรู้ อย่างของคุณจีนนั่นแหละ
อ่า
ก็เป็นอันดับหนึ่งของคนที่จะแต่งหน้า
อ่า อ่าแต่แต่แต่ของของจีบานี่จะเน้นไปทางเครื่องเครื่องสำอางแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็มี
ค่ะ ใช่แต่เขาก็พยายามเพิ่มลาย มีทำผม มีอะไรด้วยอืม
ทำผมอ๋อ
ค่ะ
นะคะ ทีนี้เนี่ยจะมีจะมีอยู่ ดิฉันเคยใน Facebook เนี่ยนะคะใน
ค่ะ
Facebook เนี่ยเขาก็จะมีเหมือนกับว่าด้านขวาเนี่ยจะมีโฆษณาขึ้นมานะคะดิฉันก็มีเห็นอยู่ไซต์หนึ่งชื่อ
อืม
O Republic เลย
ค่ะ
คุณไม่ทราบคุณศรีสุดาเคยเห็นไหม
ไม่เคย
จะพูดถึงเรื่องแฟชั่นอย่างนี้เหมือนกันแต่เขาจะเน้นเน้น
อืม
target เหมือนกับว่าเอ่อ คนที่เข้าเขาเขาจะพูดถึงว่าแฟชั่นญี่ปุ่น
ค่ะ
อาจะเน้นไปทางแฟชั่นญี่ปุ่น
อืม
นะคะว่าอ่าเทรนด์ในช่วง summer นี้หรือว่า winter นี้เนี่ยคนญี่ปุ่นแต่งตัวกันอย่างไร makeup trend เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ
อื ม
แต่ว่าเออดิฉันเคยเข้าไปดูแล้วก็หลังๆมานี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ตามละนะคะทีนี้เนี่ยก็เห็นโมเดล
ค่ะ
business model ของของไซต์เนี้ยค่อนข้างที่จะชัดเจนเหมือนกันนะคะว่า
ค่ะ
เน้นในเรื่องของเน้นในเรื่องของโฆษณานะคะเน้นในเรื่องของโฆษณาแล้วก็นำเสนอผลิตภัณฑ์แล้วก็มีขายผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ
อืมค่ะ ค่ะ
บางทีก็แบบอ่ะอย่างเป็นร่มเป็นอะไรที่มาจากญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยก็ผนวกผนวกกันไป
อืม อืมค่ะ
นะคะ
ก็วันนี้รวมทั้งหมดก็เป็นคนที่